นี่ค่ะ บักม่วงแก้วหน่วยใหญ่ๆ พันธุ์ใหญ่ หวานหลายๆ ค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ยายไหมพาพี่น้องมาเบิ่งบักม่วงแก้วพันธุ์ใหญ่ แล้วก็สุกหวานหลายค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจบักม่วงแก้วก็มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักกินบักม่วงแก้ว บักม่วงแก้วนี่กินแล้วแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กัดที่ก้นมันนี่จะหวานหวานเด้อค่ะพี่น้อง กินบักม่วงแก้วต้องกัดที่ก้นมันค่ะ <laughs> แล้วมันจะหวาน กินแบบโบราณนะคะ คนโบราณเพิ่นที่กินบักม่วง เพิ่นที่กินทางก้นมันเด้อค่ะ ได้กัดก้นมันก่อนแล้วมันจะหวาน เพราะหัวมันจะออกเปรี้ยวๆ ไอ้เว้ามาก็น้ำลายสิแตกค่ะพี่น้องค่ะ มันแซ่บอีหลีค่ะ บักม่วงแก้วพันธุ์ใหญ่นี่แซ่บเด้อค่ะ ลมแฮงหลายค่ะพี่น้อง หล่นเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยใหญ่ๆ สุกเหลืองอร่ามไปหมดค่ะ ผู้ใดมักมะม่วงแก้วก็มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บค่ะ เวลากิน อมเปรี้ยวอมหวานค่ะ แต่สมัยนี้เขาก็นิยมปลูกมะม่วงรุ่นใหม่ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดอกไม้นี่ โอ้โห ฮิตอันดับหนึ่งเลยค่ะ พากันปลูกกิน น้ำดอกไม้ก็จะกินกับข้าวเหนียวแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง น้ำดอกไม้นี่แซ่บ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงโบราณค่ะ มะม่วงแก้วนี่เป็นมะม่วงโบราณสมัยแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราแล้วค่ะ หากินก็ยากอยู่นะคะ สำหรับบ้านนอกค่ะ อีสานเราก็จะมีน้อยลงค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกนานแล้วค่ะนี่ ดูค่ะ ดูลูกมันค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อน ดูค่ะ สุกเหลืองอร่าม กัดกินที่ก้นมันนะ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องค่ะ อมเปรี้ยวอมหวาน โอ้ย บรรยายบ่ถูก ความที่มันแซ่บค่ะพี่น้อง มันสิหอมค่ะพี่น้องค่ะ กัดออกมานี่หอม ผู้ใดกินบักม่วงแก้วที่ฮู้รสว่ามันเป็นจั่งใดเด้อค่ะเด้อ บ่อยากบรรยายว่ามันแซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ มันเป็นบักม่วงแบบบ้านนอกธรรมชาติ นี่ค่ะ เบิ่งฝนมันตกค่ะ มันร่วง มันหล่นค่ะ เนี่ย นี่ หล่นเต็มไปหมดค่ะ นี่พี่น้องค่ะ เอาไปดองนะคะเนาะ หน่วยดิบๆ ห่ามๆ เนี่ยเอาไปดองแซ่บๆ เลยพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ นี่มันดกดกพี่น้อง นั่นข้างบนนะคะ ดกหลาย นี่ ถ้าส่องให้เบิ่งค่ะ นี่ ลมพัดวีวีค่ะ อากาศมันดีช่วงนี้ค่ะ บักม่วงใกล้จะวายหมดแล้วค่ะ เหลือบ่หลายแล้วค่ะพี่น้อง บักม่วงเริ่มวายแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นพวกทุเรียน เงาะ มังคุดอะไรเข้ามาแทนค่ะ ผลไม้มาจากสวนระยงระยองจันทน์พวกนี้จะเข้ามาแทนแล้วค่ะ ของอีสานบ้านเราก็จะเป็นมะม่วงก็จะเริ่มวายลงค่ะ มันสลับกันไปนะพี่น้องนะ ผลไม้รากไม้ของไทยๆ เราเนี่ยค่ะ ไม่อดไม่อยากค่ะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นทุเรียนก็จะเน้นอยู่ในราคาสูงอยู่ค่ะ มะม่วงก็จะไม่ค่อยมีราคาค่ะ ราคาดีก็จะมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองอะไรพวกนั้นก็อีกเกรดหนึ่งค่ะ ก็จะราคาได้อยู่ค่ะ แต่มะม่วงบ้านๆ เราก็จะไม่มีราคา กล้วยเกยนี่ก็จะไม่ค่อยมีราคาช่วงนี้ค่ะ กล้วยนี่ก็จะเอาไปทำกล้วยฉาบกล้วยอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าราคามันน้อย ราคามันไม่แพง มันไม่แรงค่ะ แล้วก็ ทำนู่นทำนี่กันไปค่ะ อันนี้บรรยากาศก็ดีดีค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบักม่วง สิไปแหย่ไข่มดแดงกับ เดี๋ยวยายไหมสิไปแหย่ไข่มดแดงนะค่ะเด้อ กับต้นบักม่วงเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ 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 หรือว่า นี่น้ำดอกไม้สีทองค่ะ ลูกใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ หอยต้นเต้นอยู่ค่ะเนี่ย เก็บไปหลายลูกแล้วค่ะ พาพี่น้องมาชม อันนี้ก็ยายไหมปลูกต้นนี้ได้ 2 ปีมั้งค่ะพี่น้องเนี่ย <coughs> มันเป็นลูกเป็นหน่วยงามค่ะ ต้นมันใหญ่ไวค่ะพี่น้องค่ะ เพราะดินมันดี ทำอะไรก็โตเร็วค่ะ มะม่วงบ้านยายไหมก็มีหลายสายพันธุ์อยู่ค่ะ ปลูกไว้ค่ะ ก็ไว้อยู่ไว้กิน ไม่ต้องไปหาซื้อหาเขานะคะพี่น้อง แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองก็ต้องซื้อกินค่ะ แต่อยู่บ้านนอกเราก็ไม่ต้องซื้อ ก็ประหยัดไปอีกเยอะค่ะ ยายไหมก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่มาให้ดูกันค่ะ สลับกันไปค่ะพี่น้องค่ะ เบื่อนู่นก็ดูนี่ ดูต้นมงต้นไม้บ้างค่ะ ดูดอกมงดอกไม้ ดูเพลินๆ ไปค่ะ วันๆ หนึ่งก็กาลเวลาก็หมดไวค่ะ วันๆ หนึ่งก็แป๊บๆ ปีหนึ่งก็แป๊บเดียวหมดปีค่ะ ยายไหมก็ถ่ายบักม่วงที่บ้านมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยายไหมแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาให้แรงใจยายไหม ขอบคุณทุกๆ แรงใจค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมก็มาถ่ายมะม่วงแก้วพันธุ์ใหญ่ แล้วก็มีน้ำดอกไม้สีทอง ลูกใหญ่ๆ เป้งๆ ค่ะ ต้นบ่ใหญ่ดอกแต่ดกดกพี่น้องค่ะ สิขอโตไปก่อนนะคะ ในเมื่อวานก็ถ่ายหมากทุเรียนมาให้เบิ่งกันกินกันค่ะ วันนี้ยายไหมก็จะไปกินข้าวเหนียวทุเรียนด้วยล่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆ คนค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ บักม่วงแก้วแซ่บๆ ค่ะ